ลากตเมธัมมากุสลายสมิงสัมมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปาชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาพิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยัง